สวัสดีค่ะ เทสเสียงนะคะ
สวัสดีนะครับ สวัสดียามบ่ายนะครับผม
ค่ะ ไม่ทราบว่าได้ยินชัดเจนกันไหมเอ่ย ทั้งภาพและก็เสียง
สัญญาณดีไหมครับ สัญญาณดีไหมวันนี้
สัญญาณชัดเจนนะคะ ก็สวัสดีนะคะ บ่ายโมงตรงนะคะ มาพบกันอีกแล้วกับ
ครับผม
พลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ วันนี้มาในมุมกล้องมุมสูงนะคะ
<laughs>
เป็นโดรนไร้เสียงนะคะ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากผู้สนับสนุนรองใจดีนะคะคือ
ครับ ใครเอ่ย คุณหญิงถา
พี่ควานปริวนะคะ
อ่า
ค่ะ วันนี้ก็ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมค่ะ จากศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปาง สถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ค่ะ
ครับผมกับภารกิจนะครับการติดตามนะครับนะอาการแล้วก็ในส่วนของความเป็นอยู่นะครับของพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่อยู่ในช่วงเฝ้าระวังแล้วก็กักกันโรคนะครับ
ค่ะ อยู่กับหญิงถาและกำนันนะคะ สองท่านนะคะ
<laughs>
วันนี้นะคะ วันนี้น้องเดีย เอ่อ ไม่สบายค่ะเมื่อวานที่ตอนบ่ายสี่คือ
ครับ ชุ่มฉ่ำใช่ไหม
อาจจะ อาจจะชุ่มฉ่ำจาก
<laughs>
ฝนตกเนาะ ก็ให้กำลังใจน้องเดียให้หายเร็วๆด้วยนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะ เราได้ได้
ครับ
เอ่อ มุมสูงนะคะ ได้ ได้ ได้โดรนตัวใหม่มาเนาะ
ใช
อยาก่เห็นโดรนของเราไหมเอ่ย
ครับผม <laughs>
อ่ะ ส่งเสียงแล้ววันนี้
ส่งเสียงแล้วคือคือคือพ่อพลายอยากดูโดรนหรือเปล่า
อ่าค่ะ อ่า เขาให้ดูโดรนไหม เห็นไหม โดรนสวย
<laughs> นะครับเพื่อเพื่อให้มีอ่าหลายๆมุมมองหลายๆอรรถรสในการรับชมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราจะเห็นอ่า
ทีมใน ทีมงานเนาะ เอ่อความตั้งใจของทีมงานที่อยากจะให้
<laughs>
อ่า เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมหลายมุมกล้องนะคะ ก็มีการถากโดรน
<laughs> นะครับนี่เพราะเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยเราก็จะรับชมอยู่ด้านล่างเนาะหญิงถาแล้วก็เราก็จะเห็นควานนะครับพี่ปิวแล้วก็น้องนุกเนี่ยก็จะทำความสะอาดอยู่ด้านบนนะอันนี้ก็ถือว่านะครับเป็น
ค่ะ ค่ะ
การประดิษฐ์ประดอยเนาะของพี่ควานนะครับนี่
ค่ะ จากภูมิปัญญานะคะ
จากภูมิปัญญานะครับ
ก็คือหาของใกล้ๆแถวนี้นะคะ ในการสร้างโดรนไร้เสียงนะคะ
นะครับ
หรือใครอยากจะสนับสนุนก็ยินดีนะคะ
<laughs>
ให้กับทีมงานของเรานะคะ เพื่อจะได้ภาพสวยๆมาให้ชมกันนะคะ
น่า
อ่ะ โอเค เรามาอัปเดตกันหน่อย ตอนนี้กำลังอาบน้ำนะคะ ให้กับน้องนะคะ
ครับผม ซึ่งเมื่อวานหรือเมื่อวันก่อนนะที่เราจะเห็นพี่ควานเนี่ยก็ทำความสะอาดบริเวณด้านหลังเนาะแล้วก็มีการแกะแกะเกาๆนะครับที่บริเวณผิวหนังด้วยนะครับที่พี่ควานบอกว่าอาจจะมีตัวด้วงอยู่นะครับก็ถือว่าตอนนี้ก็ทำความสะอาดนะครับซึ่งก็เป็นกิจวัตรประจำวันนะครับนี่ที่เราก็จะเห็นอยู่ตลอดเลยนะครับในช่วงเวลาบ่ายโมง
ค่ะ ค่ะ ค่ะหญิงคิดว่า ตอนนี้อ่าสปอนเซอร์นะคะ ครีมอาบน้ำแล้วก็แชมพูต้องเข้าแล้วนะคะช่วงบ่ายโมงเนาะ
<laughs>
ก็จะเป็นอะไรก็ได้นะคะ
ครับ
โดยปกติเนี่ย เราสามารถใช้พวกเอ่อสารเคมีในการอาบน้ำให้น้องได้ไหมคะ หรือว่าอาบปกติคือแค่น้ำเปล่า
ชวนอ่าส่วนใหญ่นะ <laughs> พูดพูดพูดเร็วไปหน่อยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่าน้ำเปล่านะครับที่เราจะทำความสะอาดนะครับก็จะพี่ควานก็จะฉีดน้ำนะครับเปล่าๆแบบนี้แต่ถ้าในส่วนของอ่าผลิตภัณฑ์อย่างนี้เหรอผมพูดผลิตภัณฑ์ได้ไหม
ค่ะ อ่าอ่า ผลิตภัณฑ์อาบน้ำเป็น gift set
ครับ <laughs>
เป็นเซตอาบน้ำ
ก็จะเป็นในส่วนของเครือสะบ้า
อ่า
อ่าคุณเคยได้ยินไหมเครือสะบ้า
เครือสบ้าในการขัดผิว
ใช่ครับผมในการขัดผิวของน้องช้างนะครับเครือสะบ้านี่ก็จะเป็นลักษณะของเถาวัลย์นะครับ
อ่า อ่า
ต้นใหญ่ๆนะเราก็จะใช้เปลือกนะครับของเครือสะบ้านำมาทุบให้เป็นฝอยๆเนาะอาจจะไม่ละเอียดนะครับให้เป็นฝอยๆแล้วเราก็นำไปแช่น้ำนะครับแล้วก็มาขัดที่บริเวณผิวหนังของน้องช้างนะครับเพราะว่าในส่วนของเวลาเราขัดเนี่ยมันจะมีฟองออกมาด้วยคุณ
อ่า ฮะ
มันจะมีฟองออกมาด้วยซึ่งตรงนี้ก็จะดูคล้ายๆกับสบู่นะครับหรือเราก็จะเรียกว่า
ฮะ
elephant soap นั่นเอง
อ่า
อ่า elephant soap ซึ่งเครือสะบ้านี่นอกจากบางบางครั้งเนี่ยพอเวลาขัดไปแล้วน้องช้างเขาก็อิ่มอร่อยไปด้วย
ก็กินขัดเสร็จก็กินด้วย
ใช่สำหรับบางเชือกนะ
อ่า อ่า ก็คือ two in one เนาะ
ที่ผมเคยเห็นนะ
นี่ก็คือเป็นเซตอาบน้ำของน้องช้างนะฮะ
<laughs> ใช่ครับผมแบบธรรมชาติแบบธรรมชาติ
แบบธรรมชาติด้วยนะฮะ ไม่ทราบว่า อ่า มุมสูงแบบนี้ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบขอไลค์รัวๆเลยนะคะ
<laughs>
ตอนนี้รู้สึกจะ อ่า หญิงรู้สึกสงสารทางด้านตากล้องมากเลย ดูต้องเอา
ตอนนี้รู้สึกว่าทีมงานคุณภาพของเรานี่จะกล้ามขึ้นเหมือนกับยกลูกเวทดัมเบลอยู่ตลอดเวลา
ค่ะเพราะว่า โดรนค่อนข้างหนักค่ะ
<laughs> นะครับนี่
โดรนค่อนข้างหนัก
แต่ในส่วนคุณดูในส่วนของพ่อพลายนะพ่อพลายก็ มีความคุ้นเคยนะเป็นอย่างดีเลยกับพี่ควานนี่จะสังเกตพี่ปลิวเข้าไปฉีดน้ำนะครับบริเวณเล็บเท้า ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราก็มีการนำเสนอในส่วนของเล็บเท้าใช่ไหมที่ว่า
ใช่ค่ะ
มี <coughs> เล็บยาวเนาะแล้วก็เล็บมีการโค้งงอแล้วก็งุ้มนะครับเข้าเข้าหาฝ่าเท้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของเล็บที่แตกนะครับ อันนี้ก็พี่ควานนะแล้วน้องนุกนะครับก็เข้าไปขัดถูนะครับ ขัดสีชวีวันนะครับ ก็ ผิวหนังแท้ก็ออกมาให้เห็นแบบนี้ทุกวันเลย สวยงามนะครับสวยงาม
ใช่ค่ะ ตอนนี้ชุ่มฉ่ำนะคะพ่อพลายรู้สึกชอบนะคะเพราะว่า
ใช่ครับ
ก่อนก่อนที่จะเริ่มทำการไลฟ์สดเมื่อกี้นี้คือฝนก็ตกลงมาก่อนหน้านี้ด้วยนะฮะ
อ่า So good afternoon to everybody who watching our streaming live of the Thai Elephant Conservation Center นะ It belong to Forest Industry Organization นะ the National Elephant Institute นะ in Thailand. So for the routine in the afternoon part, right now นะ our two mahout นะ the precious mahout, they are washing and cleaning the Saksurin skin by using the brush and the water to spread to the skin. So right now it's gonna show the real skin of the Saksurin that is very beautiful, the dark color skin and also the pinky spot at the ears, at the trunk, and also at the shoulders and at the hips behind. So it seems like he's enjoy now by we can check the happy side of an elephant. Lift the trunk to eating the fresh grass now all the time that Mahout serve it to him, and also flapping the ear and also wagging the tail. So this is we can like uh, check now to the elephants that they happy or unhappy. ตอนนี้พ่อพลายก็มีความสุขนะหญิงถาเหมือนกับได้น่วดได้มัสซาจนะครับ
ค่ะ ใช ใช่ค่ะก็มีหลายท่านบอกว่าชอบมุมกล้องมุมสูงแบบนี้มากเลยแต่สงสารตากล้อง
อ่า <laughs>
<laughs> ชอบมุมสูงแต่สงสารตากล้องนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะเราทำเพื่อ
<laughs>
เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะอะไรที่เราทำให้ทุกท่านมีความสุข
ใช่ครับผม
เราก็ยินดีที่จะจะให้ทุกท่านได้ได้เห็นในหลากหลายมุมนะคะ
ยินดี ใช่ครับผม ในส่วนของอ่าสถานการณ์นะ เมื่อคืนนี้การอัปเดตเมื่อคืนครับคุณนะ
ค่ะเมื่อคืนกำนันอ่าไม่ทราบว่านอนกี่โมงอะคะ
เมื่อคืนก็พอกลับไปปุ๊บก็สี่ทุ่มก็
ไม่ไม่ไม่
<laughs>
ไม่ได้
อะไรเอ่ย
ยิงถามถึงน้องค่ะ
เอาเหรอ
อ่ะน้องนอนกี่โมงไม่ถามถึงกำนันค่ะ
ก็ดูว่าสี่ทุ่ม เรากลับไปบ้านเราก็สี่ทุ่มเรานองเลย
ฮะ
พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ใช่ไหม
ฮะเมื่อคืนน้องนอนกี่โมงเอ่ยหลายๆท่านก็อาจจะอยากอยากจะรู้แหละไม่ใช่อาจละอยากรู้ว่าเมื่อคืนน้องเนี่ย
อ่า ครับผม
นอนกี่โมงตื่นกี่โมงอ่านะฮะ
อ่า โอ้แต่จากข้อมูลของพี่ควานนะที่ที่ได้เช็คมาให้เราสามรอบเลยนะครับคุณ
อ่าสามรอบนะคะรอบแรก
รอบแรกก็เป็นช่วงเที่ยงคืนประมาณห้าสิบสามนาที
เที่ยงคืนห้ารอบแรกน้องลงนอนตอนเที่ยงคืนห้าสิบสามนาที
ใช่ครับผม
บนที่นอนที่ได้ทำการปรู
ปรู
ปรู
<laughs> รอเรือชัด
บนที่ บนที่นอนที่ได้ทำการปูผ้าเมื่อตอนเย็นของเมื่อวานนะฮะ
<laughs> อ่า
ตอนเที่ยงคืนห้าสิบสามนาทีลงนอนรอบแรกเนาะ
ใช่ครับผม
ในการตะแคงซ้ายนะคะ
จะตะแคงด้านซ้ายนะอ่า
จะตะแคงด้านซ้ายลงนอนเมื่อตอนเที่ยงคืนห้าสิบสามนาทีนะคะแล้วก็ลุก
ครับ
ตอนตีหนึ่งห้าสิบเจ็ดนาทีรวมแล้วก็
โอ้ เกือบเกือบชั่วโมงนู่นนะคุณ
เกือบ ชั่วโมงหนึ่งสิ
ชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมชั่วโมงหนึ่งอ่าชั่วโมงนิดหน่อยใช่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 
ชั่วโมงนิดหน่อย ชั่วโมงนิดหน่อยนะแล้วก็ลุกมา เล่นทรายเนาะลุกมาเล่นทรายได้
ใช่ครับ
สักกี่นาทีนะสักประมาณสี่
สี่ห้านาทีประมาณเนี้ยคุณเออ
สี่ห้านาทีนะ แล้วก็ลงนอนอีกทีตอน
ตีสองนะครับ
ตีสองหนึ่งนาทีนะคะรีอบนี้ลงนอนทางด้าน
หนึ่งนาท นะครับ ขวา
อ่ารอบนี้ลงนอนทางด้านขวาคือตะแคงขวาลงนะคะ
อ่าตะแคงขวา นะครับ
ลุก
แล้วก็ลุกอีกรอบที่สองก็คือประมาณตีสองสี่สิบหกนาที
ลุกรอบที่สองก็คือ ตีสองสี่สิบหกก็นอนไปประมาณรอบที่สองนอนไปประมาณสี่สิบนาที
ใช่ ใช่ครับผม
เนาะ แล้วลงนอนอีกทีตอน
ตีสองห้าสิบนาที
ตีสองห้าสิบนาทีเป็นการตะแคงซ้ายลงนอนนะคะ
นะครับ ใช่ครับผม
ลุกตอน ตีสาม
ตีสาม ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดนาที
โอ้
รวมๆก็ชั่วโมงกับอีกสิบนาทีเกือบสิบนาที
ใช่ครับผม
นะคะ รวมแล้วก็คือน้องลงนอนไปสามรอบ
สามรอบ
นะคะ
มีการตะแคงซ้ายตะแคงขวา
ฮะ
เนาะ
ตะแคงซ้ายตะแคงขวาคือพลิกตัวเองนะคะไม่ต้องให้ใครช่วยพลิกเนาะก็
ใช่ครับ
ลงนอนไปสามรอบรวมๆแล้วก็ทั้งหมดประมาณ เกือบสามชั่วโมงนะ
เกือบสามชั่วโมงคุณ
ก็คือน้องนอนไปทั้งหมดสามเกือบสามชั่วโมงนะคะของเมื่อคืนแล้วก็หลายท่านก็บอกว่า อยากจะเห็นคลิปน้องนอนหลับ ไม่ทราบว่าทีมงานจะจัดให้ได้อีกไหมเพราะว่าโพสต์ก่อน
<laughs> ใช่ครับ
ยอดเป็นแสนเลยยอดไลค์เป็นแสนเลยอยากจะเห็นอีกว่าไงบ้างคะทีมงาน
แต่แต่แต่ดูแล้วตอนนี้นะครับก็มี เอฟ ซี หลายท่านเนี่ย นะครับเอ็นดูขาตั้งกล้องนะครับ
อ่าเอ็นดูขาตา
กล้ามแขนตากล้องคือดูแข็งแรงมาก
เราซูมกล้ามแขนตากล้องหน่อยไหมอ่ะซูม ตากล้องเขาเป็นนักกล้ามนะเธอ
<laughs> ขาตั้งเท่มากแล้วตอนนี้
ตากล้อง ตากล้องเขาเข้ายิมเข้าฟิตเนสนะ
<laughs>
ตากล้องมีมีแม่ยกแล้วด้วยนะ
<chuckles> นะครับนะ มีแม่ยกนะครับผม
อ่ะ ไม่เราเมื่อกี้พูดถึงอะไรอ่ะ
การนอนไหมใช่การนอนของเขา
การนอนอ๋อไม่ใช่อ๋อคลิป คลิปที่หลายท่านขอมาว่า
อ่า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 
จะมีให้ชมอีกไหม
ครับ
ก็ได้รับข้อมูลจากทางงานเทคโนโลยีบอกว่ามีมีแน่นอนค่ะแต่ขอขออะไรนะ
ครับ ขอเวลา
ขอเวลา
ขอเวลานะครับ
<laughs> ขอเวลาอีกนิดนะคะเพราะว่า
ได้เลยนะครับ
ได้ไหมเอ่ยเนาะขอเวลาอีกนิดนะคะเดี๋ยวทางทีมเทคโนทีมไอทีเขาจะปล่อยคลิปน้องนอนกลางคืนให้ตอนนี้เราก็จะมาอัปเดตให้ฟังในแต่ละวันละกันนะครับว่า
<chuckles> ใช่ครับผม
น้องนอนกี่โมงลุกกี่โมงนะฮะ
อา
แบบนี้เนาะ
ซึ่งซึ่งในแต่ละวันก็กิจวัตรของเขานะครับ คุณหมอก็จะมาทำการรักษานะครับ แล้วก็มาเช็คอาการแบบนี้ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ก็สอบถามทางพี่ควานด้วยนะว่าน้องเขามีอาการเป็นแบบไหน
ฮะ
เริ่มเข้าใจภาษาของเราบ้างหรือยังนะครับ
อ่า
เมื่อสักครู่นี้ที่เราจะเห็นชัดเจนเลยนะ บนใช่ไหมหญิงผาเมื่อกี้
ใช่ตอนนี้น้องเริ่มคุ้นเคยกับควานมากขึ้น
ครับ
เริ่มฟังภาษาไทยไม่ใช่ภาษาไทยสิจริงๆมันเป็นคำสั่งเนาะ
อ่าฮะ ครับผม
เป็นคำสั่งนะคะก็คือคำสั่งที่ที่จะใช้อยู่บ่อยๆนะคะก็คือ
ใช่ บน
บนหมายถึง
บน ก็คืออ่าที่ที่ที่ให้ยกงวงงวงขึ้นหน้า
อ่าเหรอโอเคเดี๋ยวเราให้ให้ให้สาธิตหน่อยไหม example
บนซึ่งซึ่งอันนี้เดี๋ยวนะต้องดูพี่ควานด้วยนะครับในในในส่วนของการที่เราใช้บนเนี่ยก็คือพี่ควานเขาก็จะอยู่บนหลังช้างนะอยู่บนหลังช้าง
อ๋อเหรอ ฮะ
ถ้าในช่วงที่เราทำความคุ้นเคยนะครับ เราก็จะมีการป้อนอาหารสสลับกับการขัดถู สลับกับการตบตบลูบๆคำๆนะครับ แล้วก็ให้น้องช้างได้กินอาหารพลางๆไปด้วยอย่างนี้นะครับอ่า
ฮะ ก็คือถ้าจะบอกให้น้องเฉพาะเฉพาะศักดิ์สุรินทร์นะตอนนี้ถ้าคือจะให้น้องเขาใช้คำสั่งบนเนี่ยจะต้องมีขนมให้น้องเขาด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับผมต้องมีขนมให้เขาด้วยอ่า
เนาะ ขนมก็คือ พวกฟักมน
ใช่จะเป็นกล้วยก็ได้เป็นข้าวโพดก็ได้
อ่า อ่าไม่ใช่ขนมที่เรากินนะ
นะ อ่า
อ่าเนาะถ้าอยากให้เขาน้องบนอ่าช่วยส่งผลหมากรากไม้มานะคะเดี๋ยวเราจะให้น้องบนให้ดูบนไม่ใช่บนบานศาลกล่าวนะ
<chuckles> <laughs> นะครับ ไม่ไม่ใช่ตอนแรกผมก็เอ๊ะกูถามบนคืออะไร <chuckles> ความหมายคือการพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่
ไม่ใช่ บนหมายถึงเออ
<chuckles>
บนเป็นคำสั่ง
ครับผม
ที่เพื่อจะให้น้องเขายกงวงขึ้นนั่นเองนะคะลองดูสักหน่อยไหม
ใช่ ซึ่งซึ่งจริงๆในส่วนของการการมีอาหารแบบนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในกระบวนการของ positive reinforcement ก็คือการฝึกเชิงบวก
อ่า การฝึกษา การฝึกสาง
เออ <chuckles> ฝึกช้างเหรอ ซอโซ่ชอช้าง
การฝึกช้าง เชิงบวกนะฮะ
ใช่ จะเป็น จะเป็นในส่วนของเชิงบวกนะครับ ซึ่งเราก็จะมีอาหารเป็นตัวนำนะครับ ถ้าสามารถรับฟังคำสั่งได้เราก็จะมีรางวัลมีอาหารให้นะครับแต่ส่วนของพ่อพลายเนี่ย
อ่า
เนื่องจากว่าวันนี้ก็เพิ่งวันที่ สิบเอ็ด อยู่นะคุณ
อือหือ
ที่ สิบเอ็ด อยู่ก็ค่อยๆทำความคุ้นเคยนะครับ กับน้องนุกกับพี่ปลิวไปเรื่อยๆนะครับวันที่
ฮะ
สิบเอ็ด อยู่นะครับ นะซึ่งอาการของพ่อพลายนะครับนี่บางทีหลายท่านอาจจะเพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะครับ ที่ความปกติผิดปกตินะครับที่พบจากการตรวจนะครับ สภาพภายนอกก็คือ เขาจะมีก้อนฝีอยู่ทางด้านหลังนะครับนะทั้งซ้ายทั้งขวาสองก้อนเลย
ฮะ <coughs>
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ผมเมื่อกี้ผมดันอธิบายแบบสปินออฟ
อ่า
<laughs> คุณหมอมาตรวจรักษาทุกวันนะครับ
ฮะ
มาล้างแผลล้างฝีก็ทำให้แผลบริเวณนั้นเนี่ยมีขนาดเล็กลงเล็กลงยุบลงนะครับ
ฮะ
เหมือนที่น้องนาเดียชอบบอกจากไซส์ขนาดเป็นส้มโอก็
เหลือลูกส้มหรือมะนาว
ใช่
มะนาวหรือยังอ่ะ
เป็นส้มเช้งเวลาลูกเล็กๆก็ค่อยๆเล็กลงนะครับ
อ่า
อาการก็เริ่มค่อยๆดีขึ้นนะครับแล้วก็พบก้อนขุ่นนะครับนะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับ
ค่ะ
ที่กระจกตาทางด้านขวาเนาะ
ฮะ
แล้วก็ในส่วนของอ่าขาด้านหน้านะครับ หน้าซ้ายที่ไม่สามารถงอได้นะครับ จะเหยียดตึงอยู่ตลอดเวลานะครับผม
ค่ะ อันนี้ก็เป็นรายงานความคืบหน้านะคะ
และ ใช
ก็จะได้สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะคะ
่
จะได้รับทราบโดยทั่วกันนะคะ
ใช่ ซึ่งซึ่งอันนี้คุณหมอก็ได้ทำการตรวจเช็คนะครับ ในหลายๆส่วนเนาะ อันนี้ก็ต้องเป็นผลรายงานตั้งแต่เมื่อวันที่สองถึงวันที่เก้าแล้วคุณนะอันนี้นะครับ
ค่ะ แต่โดยรวมแล้วเมื่อกี้สอบถามทางพี่ควานนะคะสุขภาพทั้งสุขภาพกาย
ครับ
สุขภาพใจน้องเขาตอนนี้คือดีขึ้นมากนะคะ
ใช่ครับผม
ดีขึ้นมาก
ดีขึ้นมากเลย
คุ้นเคยกับพี่ควานมากขึ้นนะคะ
ใช่ ในส่วนของสุขภาพใจนะครับ หญิงถาผมเคยไปเจอในหนึ่งบทความหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็นำมาประยุกต์ใช้กับช้างที่อยู่ภายในศูนย์เราเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น ถ้าเวลาที่น้องช้างตกใจหรือช้างบางเชือกนะครับ ที่บางทีเข้ามารักษาเนี่ย แล้วถ้าช้างเชือกอื่นเขาแบบรักษาเสร็จแล้ว แล้วก็ได้ไปพักอยู่ที่ในป่าแล้วเขาอยู่เชือกเดียวเงี้ย บางทีเราต้องให้ช้างเชือกนั้นนำมาอยู่ด้วย หรือบางครั้งเราก็ต้องพาช้างเข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่เป็นรอบๆที่เป็นป่า
ค่ะ
ที่เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ เพราะว่าธรรมชาติเนี่ยจะช่วยทำให้เรื่องเหล่านี้ดีขึ้นนะครับ
อืม
ดีขึ้น หรือแม้แต่ช้างเด็กนะครับ บางเชือกที่ตกใจง่ายๆ ตกใจง่ายๆ ถ้าเวลาเราพาเขาไปกินหญ้า พาเขาไปอยู่ในป่ากับพี่ควานนะครับ เขาก็จะมีอาการดีขึ้น อันนี้คือเป็นธรรมชาติบำบัดเลยนะครับ
ค่ะ
คล้ายๆกับเป็นเขาเรียกอะไร natural therapy ได้เลยนะครับอันนี้
ค่ะ อ่า เรียกอาหารอีกแล้วนะคะ บน อ่า ได้ละคำสั่งบน
นะนี่คำสั่งบนนะครับ
นี่คำสั่งบน เห็นไหม
อ่า
มีเสียงด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นการอัปเดตนะคะ
ครับ
ในส่วนของ ทั้งเรื่องของการนอน
ครับ
นะคะ แล้วก็เรื่องของเอ่อสุขภาพนะคะ
ใช่
จากคุณหมอที่ได้เข้ามาตรวจสุขภาพนะคะ
ครับผม นี่มีแฟนคลับถามว่า แอดนาเดียไปไหนนะครับแอดน้องนาเดีย <laughs>
อ๋อ แอดน้องนาเดียวันนี้เมื่อกี้ไลน์บอกหญิงว่า พี่หญิง ไปไลฟ์แทนสดเดียหน่อย เดียไม่สบาย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้พี่ไปแทนให้จริงๆวันนี้หญิงก็ไม่ได้มานะคะ
<laughs> ครับ
พอดีมีภารกิจกันเนาะ
<laughs>
นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะเราก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ
ครับ ครับผม นี่ เพราะว่านะครับเราก็อยากนำเสนอนะครับ เชื่อว่านะทุกกำลังใจแล้วก็ทุกคอมเมนต์นะครับ ทุก อ่า เขาเรียกอะไร อิโมจิที่ส่งมานะครับ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยก็ ทำให้อาการของเขาเนี่ยดีวันดีคืนแน่นอนนะครับ
ค่ะ
เราก็จะมาถ่ายทอดให้รับชมแบบนี้เนาะอัปเดตอาการของพ่อพลายนะครับ
ค่ะ เอฟซีบอกว่า พ่อพลายนอนดึกจังเลยเกือบตีหนึ่งเนาะใช่ไหมที่นอน
<chuckles> ใช่ครับผม
นะฮะ จริงๆแล้วมันเป็นปกติของเขาใช่ไหมคะ
ครับ
ที่เขานอนดึกแบบนี้นะฮะ
ใช่นอนดึก ซึ่งในส่วนของภาพที่เราได้รับชมเนี่ย จะเป็นในส่วนของการนอนตะแคง
ค่ะ
ซึ่งยังไม่รวมการที่พ่อพลายเขายืนนิ่ง ๆ แล้วก็หลับตาด้วยนะ
ค่ะ
อ่า ตรง ตรง ตรงนั้นเนี่ยเราอาจจะเห็นเขายืนอยู่นิ่ง ๆ เลยหลับตา เพราะว่าผมเคยเห็นบางเชือกเขาก็ไม่ได้ล้มตัวนอนลง
ค่ะ
เขาก็จะยืนหลับบ้าง อย่างเงี้ย แต่อาจก็จะเป็นช่วงเวลาที่ไม่นานนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ไม่นาน
ค่ะ
อา
วันนี้ต้องขออภัยนะคะ อาจจะไม่ได้อ่านเม้นต์นะคะ แล้วก็แต่ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ
<chuckles>
ที่ส่งกำลังใจแล้วก็สวัสดีด้วยนะคะ จากหลายๆท่านจาก
ใช่ครับ
ทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็จากในประเทศของเราก็ครบ น่าจะครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดแหละ
ใช
นะคะ
่ครับผม ที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับ
ที่รับชมกันนะคะ ก็ เม้น เม้นมาได้ค่ะ เดี๋ยวมีทีมงานคอยอ่านย้อนหลังนะคะ แล้วก็จะได้เก็บ
<chuckles> ครับ
เก็บคำถาม เก็บอะไรต่างๆนานาเนี่ย
ใช่ครับ
มา
พูดคุยกันเนาะอา
มาพูดคุยกันเนาะ ก็ต้อง แต่ก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะที่บางท่านเนี่ย
ครับผม
เข้าไปตอบแทนทีมงานให้นะคะ
ใช
ก็เรายินดีนะคะ
่
เรายินดีที่ช่วย ช่วย ช่วยกัน บาง บางท่านมีคำถามแต่
ใช่ครับผม
ทางแอดมินเนี่ย ทาง เอ่อ ทางแอดมินเราตอบไม่ทัน
ครับ
ก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านเข้าไปช่วยตอบให้
ใช่
เราก็ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็
ยินดีแล้วก็ขอบคุณมาก ๆ เลยเนาะอันนี้เนาะ
ใช่ยินดีก็เป็นเหมือนการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และความรู้ไปด้วย เพราะบางคำตอบ
ครับ บางทีคือเราอ่านไม่ทันจริง
หญิงก็เพิ่งรู้
ๆด้วยนะ
อ่าใช่
อันนี้
บางคำตอบหญิงก็เพิ่งเพิ่ง
<chuckles>
เพิ่งมีความรู้จากเอฟ
ครับ
ซี หลายๆท่านเหมือนกันนะคะ ก็ต้องขอบคุณด้วยที่มา
ครับผม
ช่วยตอบแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ
อา เมื่อสักครู่มี mini heart ให้ด้วยอีกแล้ว
ค่ะ ตอนนี้บ่ายโมงยี่สิบนาที โอ้เร็วมากนะคะ
<chuckles>
ผ่านไปแล้วยี่สิบนาที
นะครับ
เร็วจริงๆจะหมดเวลาแล้วนะคะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนหมดเวลาต้องขอขอบคุณนะคะ วันนี้มีของฝากจาก เอฟ ซี นะคะของฝากจาก
ครับผม
เอฟ ซี อำเภอห้างฉัตรนะคะ วันนี้มี
<chuckles> ครับ
อาหารและเครื่องดื่มมาฝากพี่ควาน พี่ควานฝาก
<chuckles>
พี่ควานฝากขอบคุณนะคะด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
เป็น เอ่อ ซีซ่าสลัดนะคะ
<chuckles>
ซุปหัวหอม
ซุปหัวหอมเหรอ
แล้วก็ไก่ย่างเทอริยากินะคะ
<laughs>
ใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่นะคะ เป็นอะไรเอ่ย
<chuckles>
เป็นส้มตำ
เป็นอะไรอ่ะเรามองไม่เห็นน่ะ <chuckles>
อ่าเป็นส้มตำ เป็นเกาเหลา แล้วก็ไก่ย่างนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี แต่ เอฟ ซี ไม่ได้เข้ามาเนาะ ไม่ได้เข้ามาเยี่ยม
ใช่ไม่ไม่ได้เข้ามาครับ
เยี่ยมเพราะว่ายังอยู่ในช่วงของการกักโรคนะคะ ยังไงก็ช่วงนี้ก็ฝากติดตามทางผ่านทางไลฟ์สดช่วงบ่ายโมงกับบ่ายสี่โมงนะคะ
ใช่
วันนี้วันนี้มีคุณหมอมาด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
คุณหมอ คุณหมอต๋องของเรานี่เองนะคะ
<chuckles>
คุณหมอต๋องเป็นคุณหมอที่ไปรับ
ครับกำลังไลฟ์สด
ค่ะ ค่ะ วันนี้คุณหมอมา observe ด้วยนะคะ เป็นคุณหมอที่ไปรับน้องไปรับพ่อพลายมาจากศรีลังกานะคะ
<chuckles> ครับ มุมสูงเห็นทั่วเลยนะครับ
อ่า
ตอนนี้ทีมงานคุณภาพของเรากล้ามขึ้นละเหมือนเหมือนยกดัมเบลอยู่ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
นะเหมือนยกดัมเบลอยู่ตลอดเวลา
ถ้าใครสงสารนะคะ สงสารทาง
<chuckles>
ทางตากล้องนะคะ ก็ เอ่อ จะสปอนเซอร์ในส่วนของอะไรนะ
<chuckles>
ยาคลายกล้ามเนื้อนะคะ หรือเป็นอะไรนะ
<laughs>
เคาน์เตอร์เพนมาก็ได้นะคะ เพราะว่าจะต้องยกแบบเนี้ยวันละสองรอบ
<chuckles>
รอบละยี่สิบ
นะครับ
นาที
คร
นะฮะ
ับผม
อ่ะ โอเค บ่ายโมงยี่สิบสองนาทีหมดเวลาของเราแล้ว
ครับ เดี๋ยวเราก็จะมา
ในรอบบ่ายนะคะ
อ่าในรอบบ่าย
หมดเวลาในรอบบ่ายนะคะ
ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเจอเจอกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับในช่วงเวลาสี่โมงเย็นนะครับ
ค่ะ สิบหกนาฬิกานั่นเองซึ่ง
สิบหกนาฬิกานะครับ
พ่อพลายจะไปอยู่ที่บริเวณที่นอนนะคะตอนสี่โมงเย็นเนาะ
ใช่ครับผม
แล้วเรามาพบกันอีกทีนะคะ ตอนสี่โมงเย็นค่ะ
ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ